สำนักงานเกษตรอำเภอวิหารแดง จังหวัดสระบุรี ได้จัดกิจกรรมรณรงค์ไถกลบตอซัง หยุดเผาในพื้นที่การเกษตร โดยมีการบูรณาการร่วมกันกับหลายภาคส่วนในอำเภอวิหารแดง รวมถึงประชาชนในพื้นที่ ซึ่งวัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้ เพื่อเป็นการส่งเสริมให้เกษตรกรหยุดการเผาตอซังในพื้นที่การเกษตร ซึ่งเป็นการปล่อยควันพิษสู่สิ่งแวดล้อม และมุ่งเน้นการใช้วิธีการไถกลบตอซัง ที่มีประโยชน์ทั้งต่อดินและสุขภาพของชุมชน ภายในงานมีการให้ความรู้ในเรื่องการปรับปรุงบำรุงดิน โดยเจ้าหน้าที่จากสถานีพัฒนาที่ดินสระบุรี โดยให้ความรู้เกี่ยวกับการดูแลรักษาดิน ประโยชน์ของการไถกลบตอซัง และการใช้น้ำหมักชีวภาพ ซึ่งเป็นการช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการปรับปรุงบำรุงดินและพืช โดยสามารถใช้เป็นปุ๋ยธรรมชาติที่ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม และยังช่วยให้พืชเจริญเติบโตได้ดีขึ้น เจ้าหน้าที่จากสำนักงานเกษตรจังหวัดสระบุรี ได้มีการให้ความรู้เกี่ยวกับมาตรการหยุดเผาในพื้นที่การเกษตร ซึ่งเป็นแนวทางที่ภาครัฐให้ความสำคัญ โดยมีข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้อง เพื่อป้องกันการเกิดปัญหาหมอกควัน และผลกระทบต่างๆ ที่จะเกิดขึ้น นอกจากนี้เกษตรกรรุ่นใหม่อำเภอวิหารแดง ยังได้มาให้ความรู้ในเรื่องการเพาะเห็ดฟางในตะกร้า ซึ่งเป็นอีกหนึ่งแนวทางในการใช้ประโยชน์จากวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร มาสร้างรายได้ให้กับเกษตรกร ลดต้นทุนการผลิต และช่วยรักษาสิ่งแวดล้อม และสุขภาพของคนในชุมชน
ตอบทำปุ๋ยหมักได้ปกติทำปุ๋ยหมักหนูเอาอะไรมาทำปุ๋ยหมักบ้าง เอาฟางมาทำปุ๋ยหมักอะไรอีก เก็บใบไม้อันนี้ตอบเองพูดเองอ่ะโอเค
การไถกลบตอซังไม่เพียงแต่จะช่วยให้ดินดีขึ้น แต่ยังช่วยลดมลพิษ สร้างสิ่งแวดล้อมที่ดี และทำให้เรามีอากาศที่สะอาด หยุดเผา แล้วเปลี่ยนมาไถกลบ เพื่อเกษตรกรรมที่ยั่งยืนและคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
วิหารแดงร่วมใจหยุดเผา